สวัสดีค่ะโหลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ วันนี้อยู่กับอุ๋มอีกแล้วค่ะ ในเกม My Little Pony นะคะ เสียงจะไม่โอเคเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าอุ๋มเป็นไข้หวัดนะคะ ป่วยไม่สบายเนาะ ก็ตอนนี้นะคะมาอัปเดตนะ มีอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์มหอนะคะทุกคน เวลาอีเวนต์สามวันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเริ่มทำอีเวนต์กันเลยค่ะ เมื่อกี้อีเวนต์เขาให้ทำอะไรนะ ส่ง Fluttershy ไปจัดฉากกับ Cherry Blossom และเซรีรีนะคะทุกคนไปเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะจะเป็นอีเวนต์เล็กๆนะคะ ที่มีเวลาแค่สามวันนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าสู่ stage หลักนะคะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้รับรางวัลเป็นอะไรกันบ้างนะคะทุกคน เสียงไม่โอเคจริงๆ เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดแบบเป็นไข้หวัดเลย แล้วก็เจ็บคอ แต่ก็ยังอยากที่จะมาอัปเดตอีเวนต์ต่างๆ ให้เพื่อนๆน้องๆได้ทราบกันอยู่นะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเป็นวันที่ป่วยวันแรกนะคะ ทุกคน วันนี้ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะ ก็เลยมีโอกาสได้มาอัพทำคลิปอัปเดตเกม My Little Pony ให้เพื่อนๆน้องๆได้ทราบถึงอีเวนต์นะคะ ตอนนี้คัดจมูกมากเลยทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาสู่ stage หลักของอีเวนต์แล้วนะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โอเค อ่า นี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำครบทั้งสาม stage หลักนะคะทุกคน รางวัลสูงสุดมันก็จะได้รางวัลเป็นน้องโพนี่ตัวนี้นะ ซึ่งยังไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ต้องรอให้ทำได้ครบก่อนนะ โอ๊ย คัดจมูกมากเลยทุกคน ตอนนี้ยังจะไม่เปย์น้องผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าสมควรที่จะเปย์หรือเปล่านะคะ แล้วก็ stage ถัดไปมันจะมีน้องตัวไหนที่ อ่า ที่เรามีอยู่แล้วอะมาเป็นผู้ช่วยให้เราได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนมันต้องรอดูก่อนนะ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาจะมีอีเวนต์โซเชียลด้วย เมื่อตอนกลางวันอุ่มเข้าไปเล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้าให้ดู เอ่อ อ๋อ ไม่ใช่ อีเวนต์โซเชียล อีเวนต์พิเศษนะคะทุกคน ซึ่ง เป็นอีเวนต์พิเศษเล่นมินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เอาจริงๆนะเกมเนี้ย อุ๋มแทบไม่เคยจะได้รับรางวัลเป็นน้องโพนี่เลย เพราะว่าคะแนนมันแซงกันไวมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้มาลองเสี่ยงดูนะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ คือแบบบางทีเราทำคะแนนได้น้อยอะ มันไต่อันดับไปไม่ถึงจริงๆนะคะ คือถ้าได้อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าคะแนน เออไม่ใช่ รางวัลอันที่สองอันที่สามแบบเนี้ยก็เคยได้อยู่ แต่ว่ารางวัลที่เป็นตัวน้องโพนี่จริงๆอะไม่เคยได้เลยนะ สำหรับ อีเวนต์พิเศษ อีเวนต์โซเชียลอะไรก็ตามแต่ที่เป็นให้เล่นมินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ อุ่มรู้สึกว่าทำไมมันไต่อันดับยากจังเลยก็ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อตอนเที่ยงเข้าไปเล่นนะก็ได้ติดหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับแรกอยู่นะทุกคน แต่ว่าเนี่ยเผลอแป๊บเดียวตกอันดับลงมาเยอะมากเลย แสดงว่า ผู้เล่นคนอื่นๆเขาก็ เหมือนไต่อันดับได้คะแนนสูงกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย แซงอันดับเราได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ แบบถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร แต่แบบเอออยากจะได้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยได้สักทีไง เดี๋ยวลองพยายามไต่อันดับไปก่อน เพราะว่าสายฟ้ากว่าเราจะเก็บได้นะ มันใช้เวลานานมากเลยทุกคน มันไม่เหมือนเอ่อวงล้อ รถรางที่เราเล่นเกมอ่าเหมืองคริสตัลอย่างเงี้ย อันนั้นคือแบบว่าเวลาเราเล่นมินิเกมเพิ่มดาวให้น้องโพนี่มันก็จะได้มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือมันหาง่ายไง แต่สายฟ้ากว่าจะได้มาแต่ละสายฟ้านะ มันต้องรอทุกคนแบบ ใช้เวลารอค่อนข้างนานนะคะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันใช้เวลารอสายฟ้านานด้วย มันเลยทำให้เราไต่อันดับขึ้นไปอันดับต้นๆได้ยากนะ อุ่มยังคิดเลยว่าคนที่เขาได้อันดับต้นๆนี่คือเขาซื้อสายฟ้าเพิ่มหรือเปล่าวะ มันก็อาจจะใช่นะอุ่มว่า แต่คือถ้าซื้ออุ้ยโดนช็อต แต่คือถ้าซื้อเพิ่มอ่ะมันต้องใช้เพชรซื้อนะคะ อุ่มเคยลองกดดูแล้ว เดี๋ยวมาลองเล่นกันจนสายฟ้าหมดครั้งนี้ดูนะว่าเราจะได้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะ ต้องลอง ลุ้นกันดูนะ ถ้าสมมุติเรามีน้องโพนี่ที่เป็นตัวโบนัสอย่างเงี้ยมันก็จะได้คูณคะแนนเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีมันก็จะไม่มีตัวคูณคะแนนให้นะ โอ้ยคัดจมูกมากเลยทุกคน อ่า ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่สองร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวอุ่มจะพยายามไต่ไปมันจะถึงหรือเปล่านะ คืออย่างน้อยอะติดหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับมันก็คือได้รางวัลเป็นน้องโพนี่แล้วไง แต่คือไปไม่ถึง ไม่เคยถึงเลยนะสำหรับมินิเกมเนี้ย อุ่มรู้สึกว่าไต่อันดับค่อนข้างยากจริงๆ รอบนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพื่อนๆน้องๆนะ ช่วงนี้อย่าลืมเข้ามาทำอีเวนต์นะคะ มีอีเวนต์เล็กๆนะคะ มีเวลาทำอีเวนต์สามวันนะ อย่าลืมเข้ามาทำกันนะคะ อย่างน้อยได้รางวัลนะ เป็นน้องโพนี่อย่างเงี้ย ก็ยังดีนะทุกคน เอาจริงๆนะเกมเนี้ย อุ่มเล่นนะ อุ่มจะเน้นแบบว่า คือทุกครั้งที่ได้น้องโพนี่ตัวใหม่มา มันจะเป็นอะไรที่แบบอุ่มดีใจมากอะทุกคน คืออย่างว่าแหละด้วยความที่เนื้อ เนื้อเกมนะคะ มันจะเป็นแบบว่า อ่า วางผังเมือง สร้างอาณาจักรโพนี่วิว อย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นอุ่มก็จะเน้นไปที่ เรามีน้องโพนี่เยอะๆ มันคือความสุขในการเล่นเกม My Little Pony ของอุ่มมากเลยนะ คือไม่เน้นอะไร เน้นแบบว่า <laughs> เรามีน้องโพนี่เยอะๆพอแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ ถ้าสมมุติเราอยากได้ตัวที่หายากๆอย่างเงี้ย เราก็เน้นทำอีเวนต์นะคะ มันจะได้มานะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนนะ ที่อยากแอด ไอ ดี เกมมาเป็นเพื่อนเล่นเกมกับอุ่มนะคะ มาส่งหัวใจแลกเปลี่ยนกล่องของขวัญกันนะทุกคน เดี๋ยวอุ่มจะแปะ ไอ ดี เกมไว้ให้ที่ใต้คอม คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะทุกคนนะ แอดกันมาได้นะคะ แอดมารับทุกคนเลยนะคะ ส่งหัวใจให้เพื่อนๆทุกวันด้วยนะ แล้วก็มาคอมเมนต์อวดอุ่มบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆมีน้องโพนี่ในดินแดนเอเควสเทรียของเพื่อนๆกี่ตัวแล้วนะคะ มาอวดกันนะ ตอนนี้เหมือนอุ่มน่าจะมีอยู่ สองร้อยเก้า ตัวนะคะ แล้วเพื่อนๆน้องๆล่ะคะ มีกันอยู่กี่ตัว มาอวดอุ่มบ้างนะคะ และที่สำคัญเลยย้ำไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาทำอีเวนต์กันนะทุกคน ตอนนี้มีอีเวนต์ย่อยๆนะคะ ของรางวัลก็น่าโดนอยู่นะ อย่างน้อยก็มีน้องโพนี่หนึ่งตัวเป็นของรางวัลนะคะ โอเค สายฟ้าเราหมดแล้วค่ะ โอ้โห ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่อันดับที่หกสิบนะ ก็ยังถือว่า รอบนี้ทำไมตัวเองเก่งจัง สามารถไต่อันดับได้มาถึงอันดับที่หกสิบก็โอเคอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเรายังรักษาอันดับอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับแรกนะ ถ้า ถ้ารักษาได้นี่ก็โอเคเลย ยังไงก็ได้น้องโพนี่ตัวนี้เป็นรางวัลแน่นอน โอ้ ไม่ใช่อันดับที่หกสิบนะคะ พอเข้ามาดูในตารางคะแนนนะ ตอนนี้อุ๋มอยู่ที่ลำดับที่สี่สิบสามนะคะ ทุกคนนะ คะแนนเราอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คะแนนนะ เดี๋ยวขอดูท็อปสิบหน่อย อันดับที่หนึ่งเขาอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะคะ เราคงตี ตีเสมอเขาไม่ได้เอาจริงๆ ตอนนี้อีเวนต์นี้นะ เหลือเวลาอยู่สองวันกับอีกเจ็ดชั่วโมงนะคะ ทุกคนยังมีเวลาเนี่ย ทุกคนดูนะ ไอตัวสายฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรอนานมากนะคะ ทุกคน หนึ่งสายฟ้ามันจะรอประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ นาที อุ่มไม่แน่ใจนะ เนี่ย แล้วคือซื้อทีใช้เพชร สามสิบหก เม็ดอ่ะ อุ่มก็ไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันแพงเกินอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยรอสะสมให้มันเต็มแล้วเราค่อยมาเล่นแต่อันดับเอาดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบสาม นะ ก็สบายใจแล้วแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่อีเวนต์ อีเวนต์หลักของเราก่อนนะคะ เหมือน อ่า มันจะมีให้เรากด อ่า ที่อะไรนะ ที่มันเป็นหุบเขากองแซฟไฟร์ใช่ไหม อันนี้ไม่เห็นมีให้กดเลย เดี๋ยวไปที่แร่แอปเปิลหวานดูนะ มันจะมีให้เรากดหรือเปล่า อ่า นี่ไงมีนะคะ อ่า ไอ้พวกที่เป็นกองกองอย่างเงี้ย ก็ ก็กด ก็กดนะคะ ทุกคน นอกจากมันจะได้เหรียญ ได้เม็ดซัฟไฟร์ที่เป็น อ่า เม็ดทับทิมสีน้ำเงินแล้วนะ มันยังมีโอกาสได้เพชรด้วยนะคะ เพื่อนๆ อ่า อุ่มก็ได้เพชรบ่อยนะ จากการกดเปิดกองแซฟไฟร์นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเปิดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เพชรอยู่นะ พยายามไปเปิดในเมืองทุกเมืองนะคะ ที่โพนี่วิล ที่ไร่แอปเปิลหวาน ที่แคนทาลอต ที่คริสตัลเอ็มพาย แล้วก็ที่คูสทาวน์นะคะ ทุกคน ทุกเมืองจะมีให้ ให้เรากดที่กองแซฟไฟร์ทั้งหมดเลยนะคะ มีหมดเลยนะ นี่เห็นไหม ในแคนทาลอตของเราก็มีนะคะ ทุกคนกดได้เลยนะ ว้าว เรามองเห็นตัวเลขสีแดงๆด้วย แสดงว่ามีเพื่อนๆมาเต้นแล้วก็มาส่งหัวใจให้เรา สามสิบเจ็ด คนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวอุ๋มขอเปิดกองแซฟไฟร์ให้หมดก่อน แล้วก็กำจัด เชนเจอริงก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปรับนะคะทุกคน แล้วก็จะเข้าไปส่งให้เพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ขออภัยด้วยนะ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอุ๋มไม่สบายนะทุกคน เราจะไปเปิด ที่ทุกเมืองเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอเข้าไปรับหัวใจก่อนนะ ส่งให้ทุกคนแล้วนะคะ สำหรับหัวใจของวันนี้นะคะ ส่งให้เพื่อนๆทุกคนแล้วนะ ใครอยากแอด ไอ ดี มานี่ไง มีเพื่อนๆนะคะ แอด ไอ ดี เกมมาสองคนนะคะ รับเลยนะคะ รับทั้งสองคนนะ ใครอยากแอดมา แอดมาได้เลยนะคะ อุ่มรับทุกคนเลยนะ อยากมีเพื่อนเล่นเกมเยอะๆนะคะ แอดกันมาเยอะๆนะ รับทุกคนนะคะ ส่งหัวใจให้ทุกวันด้วยนะ แล้วก็ อ่า ถ้าว่างๆอุ่มจะเข้าไปส่งกล่องของขวัญไปวางกล่องของขวัญให้ทุกบ้านเลยนะ ดีใจทุกครั้งนะคะที่มีเพื่อนๆน้องๆ แอด ไอ ดี เกมมานะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่า โอ้โห เพื่อนๆที่เล่นเกมเนี้ยมีหลายคนอยู่ ตอนแรกนะคะที่อุ่มเล่นเกมเนี้ย คิดว่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยซ้ำ แต่พอแบบ แล้วเราอ่อนแล้วเราก็ก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเออเกมเนี้ยมันคงจะมีแต่ผู้หญิงเล่นอะไรแบบเนี้ยนะทุกคน แต่พอมาเจอเพื่อนๆในกลุ่ม My Little Pony Game Thailand จริงๆนะคะ คือก็มีน้องๆผู้ชายเขาก็เล่นกันนะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อผู้ชายเขาก็เล่นนี่ คือความคิดของเรามันผิดไปเลยนะ จากที่เราคิดว่าจะมีแค่ผู้หญิงที่เล่นเกมนี้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะน้องผู้ชายเขาก็ยังเล่นเลย แล้วเกมเนี้ยอุ่มรู้จักครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ อุ่มอายุประมาณ สิบ สิบเจ็ดมั้งตอนนั้นตอนนั้นรู้จักรู้จักเกมนี้ครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่รู้จักเกมนี้ เจอเกมนี้คือตอนอายุประมาณสิบเจ็ดปีนะคะทุกคน ตอนนั้นเพิ่งจะอยู่มห้าเอง แล้วคืออุ่มเห็นน้องสาวเขาเล่นนะคะ ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงที่ iPad อ่ะเขากำลังบูมใหม่ๆไง แล้ว อ่าน้องสาวอุ๋มอะคุณน้าเขาซื้อ iPad ให้นะคะ แล้วแล้วเหมือนน้องสาวก็ก็เหมือนมีเกมเนี้ยโหลดเกมเนี้ยมาเล่นอะไรแบบเนี้ย แล้วอุ่มเห็นอุ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยแบบมีเป็นม้าตัวเล็กๆวิ่งเล่นในอาณาจักรอะไรแบบเนี้ย ก็เลยลองเล่นดูอะพอลองเล่นดูใช่ไหมกลายเป็นว่าติดเลย ก็คือเล่นตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ตอนนั้นมันจะเป็น user เก่านะคะ อ่าตั้งแต่ที่เริ่มมีสมาร์ทโฟนครั้งแรกนะในชีวิตนะคะ ก็คือตอนอายุ สิบเจ็ด ปีอยู่มห้านะคะทุกคนมีสมาร์ทโฟนเครื่องแรกเกมที่โหลดเกมแรกก็คือเกมนี้นะคะ โหลดมาเล่นนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้เปย์มากเท่าไหร่ เพราะว่ายังเรียนหนังสืออยู่ไงตอนนั้น เราก็แบบว่าเล่นแบบสายฟรีมาจนถึงเลเวลที่ เก้าสิบ จำได้เลย ตอนนั้นคือซื้อ เจ้าหญิงเซเลสเทียได้ได้ด้วยนะ คือ ตั้งใจเก็บเพชรนานมากนะ แล้วแล้วคือซื้อเจ้าหญิงเซเลสเทียได้นะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย ก็จำได้ว่าพอจบม หก มือถือพังนะคะ มือถือเครื่องนั้นพัง แล้วตอนนั้นเรายังไม่รู้วิธีการเชื่อมต่อว่าเราจะเชื่อมต่อยังไงให้สามารถกลับมาเล่น user เก่าได้ พอ อ่าพอขึ้นมหาลัยนะคะ ซื้อเครื่องใหม่ โหลดเกมนี้มาเหมือนเดิม แล้วพยายาม login ยังไงก็เล่น user เก่าไม่ได้นะคะ เพราะว่า user เก่าในเครื่องเก่าที่มันพังไปอุ๋ม login ผ่าน Facebook อย่างเดียว ไม่ได้ login ผ่านอีเมลใช่ไหม พอเราพอเราอ่ามาโหลดเครื่องใหม่แล้วก็ login เข้า Facebook ด้วยความที่ตอนแรกเราดีใจว่าเฮ้ย เราจะกลับมาเล่น user เก่าได้อยู่เลเวลที่ เก้าสิบ แล้วอะไรเงี้ย เก้าสิบ กว่าๆแล้วด้วยตอนนั้น ปรากฏว่าพอล็อกอิน Facebook แล้วมันก็กลับไปเล่นอันเก่าไม่ได้ เราต้องมาเริ่มเล่นเลเวลหนึ่งใหม่ แล้วตอนนั้นคือเสียดายมาก เล่นสายฟรีก็จริงนะ user เดิมอะแต่คือแต่งเมืองได้สวยมากแล้ว ซื้อเจ้าหญิงเซเลสเทียได้ ซื้อแบบว่าเก็บเพชรซื้ออะไรได้เยอะมาก ซื้อน้องโพนี่ได้เยอะมาก แล้วคือเล่นแบบสายฟรีสะสมเพชรเอาเองอะไรแบบเนี้ย เสียดายมากทุกคนตอนนั้นคือร้องไห้เลย แล้วพยายาม search Google ว่า อ่าจะเอา user เก่ากลับมาเล่นยังไงอะไรแบบเนี้ยก็หาคำตอบไม่เจอนะ จนพอมาเริ่มเล่น user นี้อะค่ะ คือ user ที่สองที่อุ่มเล่นนะ ก็คือ user นี้แหละ อ่ะ พอเล่นมาใช่ไหมเราก็เลยค้นพบว่า อ๋อ มันต้องเชื่อมต่อกับอีเมล เวลาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วเราอยากกลับเข้ามาเล่น user เดิม เราก็แค่เชื่อมต่ออีเมลที่เราเคยเชื่อมต่อแค่นั้นเอง มันก็จะกลับมาเล่น user เดิมได้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเชื่อมต่อนี่เลยค่ะ ทั้งอ่า Facebook แล้วก็ทั้ง Google Play Game Service ก็คือเชื่อมต่อกับอีเมลเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตอีเวนต์เพียงเท่านี้นะคะ เป็นอีเวนต์ขนาดย่อยมีเวลาอีเวนต์สามวันนะคะ ชื่ออีเวนต์ว่า Tournament มฮอนะคะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วจะมาลงคลิปอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอตัวลากลับไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ